Test หนึ่งสองสามจรันว่าไง วิทยุพยายามอู้ของกาอยู่ตรงบนอ่ะ เออเมื่อกี้แบตหมด ไป โอเคดีมากไปเลย
ลอยเวยเนาะ ลอยเวย
โลภาพลงมาโลภาพลงมาเดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายในแบบหน่อย
สูงไป เลี้ยวขวาเนอะเลี้ยวขวา
สูงไป
เลี้ยวขวาเนอะ
เลี้ยวขวาออกไปเนอะเลี้ยวขวาไปเนอะ
เพราะว่าเลี้ยวซ้ายมันย้อนแสง
ซ้ายมันย้อนแสง โอเคเดี๋ยวมาโลภาพเหมือนกัน
เออ
มันปลดสายไฟ
ไอ้หมอย่ำสองร้อยกันวะ เออ โอเคครับ
มาเรื่อยๆออกขวาหน่อยออกขวาหน่อยไปตั้งบะหมี่สายไฟ
หกโมง ยังจ้า เออมาเถอะมาเจ้าเจ้า ครับผม
โอเคเร่งเครื่อง
ครับ
เร่งเครื่อง อีกทีหนึ่งเลี้ยวซ้ายมาเลยเลี้ยวซ้ายมาทางทางทิศเหนือเลี้ยวซ้ายทางทิศเหนือมา
ถึงรอบเดียวแล้วก็ไปแอวบ้านเลยแล้วค่อยปิ๊กมา
เลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายอีก
จับเวลาไปเลยอ่ะ ไปจับเวลาก่อน
ไปเฉียงเฉียงไปทางโน้นเลย
ยังเลยเมื่อกี้ไม่ได้จับ
มันจะได้ใกล้กล้องหน่อย ขออย่างเดียวถ้าลงมายิ้มหน่อยสิ
ยิ้มอะไรไข้หัวเอาเลย
สูงไป
สูงไป
สูงไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ เอาอีกรอบจุดนี่แหละเฉียงเฉียงนี่แหละ
เจ้านี่ไป หาช่างเฟือง ไม่เอา คันเร่งมาสองตัว
อืม
เนี่ยมันม่วนนี่เนาะ
ไอไอเครื่องนี้มันตามลักนะมันรอบมันต้องได้แต่ไหน แปดพันถึงก็
เจ็ดพัน
ไอยังก็ตะว่านะกะ
เจ็ดพันกว่าบ่เกินแปด
มันเกินแปดพันอ่ะใบพัดนะ ถ้า
ใบพัด
รอบใบพัดอ่ะ
รอบใบพัดเหรอประมาณสามพันสามพันหนึ่ง
เขาต้องจูนน้ำมันอะไรมันก็คือว่าอะไร
เอาแกมาตำเลยเนอะ
หรือว่า
เราต้องดูสีหัวเทียนเหมือนกัน
แต่ตะกี้เนี่ย
โอเคมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ไหนเลย เลย
แจ๋วมาก ยะไอ้ก่อนมาเลย
ไหนเข้ามุมพุ่นเลย
มาเลยแล้วระวังสายไฟให้ไปทางสายไฟปลอดสายไฟนะที่มาทางหมูผมโอเคมาเลยมาเลย
ซ้าย ซ้าย
เร่งเครื่อง
โอเคเอาเอา เอาให้